ตอนนี้ไม่ได้หรอกเรียบร้อยเลย
ครับสวัสดีครับพี่น้องตอนนี้ก็คือบรรยากาศสดๆกับวัดบึงทองหลางลาดพร้าว101ครับระบบพร้อมระบบไฟจากจันยะมาเตอร์ดีไซน์จันเก่งอยู่นี่ครับ ครับ
นี่ คือมากับปาก
ไอ้พาไปเบิ่งบรรยากาศเทิงเวทีครับ ระบบเสียงมิตรภาพซาวอุดร ครับ ส่วนของวงเองก็ล้อของจังหวัดแล้วครับ ตอนนี้ระบบแล้วตะเวนอยู่ครับ กะสถานที่กว้างกว้างกว้างมากครับวันนี้ อยู่ในวัดครับ ก็ คาดว่าจะบ่น่ามีปัญหาเหตุการณ์แบบเมื่อคืนนี้คงสิบ่เกิดขึ้นอีกครับ ก็มาให้พี่น้องมาให้กำลังใจนุ่มโจ กับผู้จัดงานหลายๆ ตอนนี้ผู้บริหารวงนุ่มโจครับกำลังจุดธูป อยู่รถพระครับ นี่บอกเจ้าที่เจ้าทางครับ สถานีมื้อนี้ก็รู้สึกว่ากว้างขวาง ครับ อุปสรรคกัน บ่น่ามีหยังครับ ระบบทุกอย่างก็พร้อม
ช่องเมาส์ว่าช่วงเอาอีกอะ
ช่องยังเกาะว่าไหมด้วย
ช่องเมาส์ว่าช่วง
โอ้ยบักสำลีบักสำลี
เอากะห้าเด็กด่าก็มีอะดิ
เอออันนี้หมอประสวง
เมาส์ว่าช่วง
ตาบ่มึนเทียที ครับ แต่ผมมีอย่างไรครับก็ฝากพี่น้องมาให้กำลังใจเพื่อนครับตอนแลง วัดบึงทองหลาง เริ่มตั้งแต่6 โมงแลงครับ น่าจะถึง6 ทุ่มครับ ทุ่ม
เขาว่าพระประแดงนั่นมันหมองเขาทำพิธี
<laughs>
พระประแดงโปรโมชั่น
ที่ว่าปลาช่วยอยู่
แม่นครับที่จังเดียวอันนั้น
อ๋อ
อาจารย์ทินครับพ่อทิน
มาแล้วเว้ยรูปหล่อ
ครับสวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์นวลสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ พร้อมแล้วบอกว่าตอนนี้เนาะพร้อม
กำลังเตรียมครับ
กำลังเตรียม
เตรียมเตรียมอย่าง
มวลแน่นอนเสด็จแท้มือแรงฝากพี่น้องมาให้กำลังใจหลายๆเนาะ
ครับผม
ครับผม
ครับ
มาบ่ได้ก็ซื้อบัตรออนไลน์
มาบ่ได้ก็ซื้อบัตรออนไลน์
แม่นครับมาบ่ได้ซื้อบัตรออนไลน์ตัว
ครับ 27นี่สอดแจ้งโคโลแน่นอน
ครับ
วันที่27เนาะออนไลน์อยู่บ้านเฮา
ออนไลน์อยู่บ้าน
ครับ
22กระสอบคือกัน
ครับ เออ22อีกเนาะประเดี๋ยวเนาะศรีสะเกษเนาะ
22อีกน่าจะบ้านเนี่ย
22บ่แม่นอยู่ศรีสะเกษบ่
ราศีสไล
ครับผม
ครับ
จะเรียงมั้ยครับ
ตอนนี้เพิ่นกำลังอี check sound แล้วครับ เดี๋ยวพาไปฟังอาจารย์เต้ย check sound เกิดชาติหน้าผมบ่ขออย่างนะครับผมเกิดอยากขอเกิดว่าหล่อคืออาจารย์เต้ยนี่แหม่ กำลัง check sound กลองครับ
สแนครับ
ทดสอบทดสอบที่นี่ เสียงจะเป็นที่ทำการแสดงทดสอบสาวรับเรื่อง
นี่ครับ
ผู้บริหารเราขึ้นมา สั่งงานลูกน้องแล้วครับตอนนี้
ที่นี่ที่นี่
พร้อมครับ
เสียงจากเวทีทำการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ฟังงานหนาเพิ่นจักหน่อยดูก่อนให้เพิ่นงานหนาจักหน่อยฟัง
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะครับ ชื่อแต่งหน้าทาตาเลยนะครับรีบเลยนะครับ อีก1 ชั่วโมงเท่านั้น อีกหนึ่งโอ้ไม่สัญญาณไม่โอ้ ขาด เป็นเพราะอะไรสัญญาณขาดหาย มา
เอา ตึงขึ้นจักหน่อย
ที่นี่
ครับประมาณนี้ก่อนแสดงกะมีประมาณนี้ทุกมื้อ
วัดบึงทองหลาง สวัสดีแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนเลยนะครับ ไม่ขาดหายเอาที่เลยไม่
ฝาก
ลุย มือนี่เป็นมือไม้มันปั่นมือครับ ฉะนั้นคือเรียนเชิญแฟนๆนะครับ พ่อกันครับ
เส ด็จแน่นอนคืนนี้ <laughs> แก้มือเมื่อคืนนี้
แมน ตัวไฟบีบมา20พยยันกันไหนโอ้10 กว่าตู
เช็ค sound ครับ กะประมาณนี้ทุกมื้อ กับไว้ติดตั้งระบบเสร็จ ตอนแลงก็ฝากพี่น้องมาให้กำลังใจ นุ่มโจให้กำลังใจผู้จัดงานหลายๆครับมื้อแลง ครับเอาไว้ตอนนี้ก่อนคลิปนี้ครับ